สวัสดีค่ะทุกคนปูก็มาเสิร์ฟความหอมฉ่ำนะคะ ที่เป็นโทนกูมอง เพราะว่าเนื่องด้วยว่าปูเป็นสาวกกูมองอยู่แล้วแล้วก็เล็งนะคะ คือแบบว่าแบรนด์เนี้ยคืออยู่ใน list ของปูมานานสักพักร่วมๆประมาณ สอง เดือนเศษๆอะไรประมาณเนี้ยก็คือดูมาเยอะมากเพราะว่าปูไปดูสาวกน้ำหอมชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็นำรีวิวนะคะมาเล่าแล้วแล้วก็มาแบบคือมาเล่าแบบมาป้ายยาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ปูก็เป็นสาวกกูมองอยู่แล้วแล้วปูก็ไปดูเยอะมากๆนะคะ ที่ชาวต่างชาติเขานำมารีวิวที่เป็นโทนกูมองปูก็ว่าเออมันจะเป็นมีแบรนด์ไหนบ้างนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยก็เราก็ต้องเข้าถึงได้ง่ายด้วยนั่นเองค่ะ แล้วพอมาเจอแบรนด์นี้นะคะที่เป็น niche แบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสเนี่ยเราก็บวกกับราคาที่เข้าถึงได้ แล้วก็ไปอ่านในโน้ตเนี่ยนะคะ ยิ่งมีความแบบว่าจะต้องแบบว่ามีความนำมาลองแล้ว เพราะว่าพอไปอ่านในโน้ตเนี่ยโน้ตของเขาแต่ละกลิ่นของเขาเนี่ยนะคะปรุงมาได้อย่างแบบอย่างถูกแบบ ใจสาวกกูมองอย่างปูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นกูมองกูมองจริงๆค่ะ คือแบบว่าให้เต็มสิบไม่หักเลยแล้วก็ราคาเนี่ยก็เราเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ด้วยเช่นกัน คือเป็นอะไรที่หลายๆแบรนด์ที่เป็น niche แบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสน้ำหอมเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็น niche แบรนด์ต่างๆเนี่ยคือหลายๆแบรนด์เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย เรียกได้ว่าต้องปีนบันไดกันขึ้นไปซื้อเลยทีเดียว เพราะว่าราคาเนี่ยเจ็ดแปดพันแปดเก้าพันหมื่นหนึ่งขึ้นไปก็มีซึ่งปูรู้สึกว่ามันแพงเกินไปที่แบบว่าเออบางทีเราอยากจะได้น้ำหอมสักขวดหนึ่งเราก็เป็นโทนที่เราชื่นชอบเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าลงทุนอะไรแบบแพงไปจนเกินกว่าที่ budget ที่เราตั้งไว้ เพราะว่าปูเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ปู จะเล็งอะไรน้ำหอมเนี่ยปูจะตั้ง budget ไว้ว่าเรา ควรจะได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกที่ปูได้ซื้อน้ำหอมได้ใช้มาหลายๆแบรนด์เนี่ยนะคะปูรู้สึกว่าการที่เราสมมติว่าเราอาจจะจ่ายน้ำหอมไปในราคาสูงระดับหนึ่งแต่ว่าเราใช้คุ้มเราใช้หมดขวดเราเราชื่นชอบมากๆอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นปูคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่โอเคมันคุ้มค่าแล้ว แต่ว่าในกรณีถ้าเราซื้อแบบน้ำหอมอาจจะห้ายูโรสิบยูโรยี่สิบยูโรแต่ว่าเราไม่ถูกใจในกลิ่นแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ากลิ่นมันไม่ถูกใจเราปูรู้สึกว่าปูขาดทุนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปูจะ คือแบบเวลาจะซื้อน้ำหอมเนี่ยปูจะค่อนข้างที่จะดูในเรื่องของโน้ตด้วยนะคะโน้ตแล้วก็ไปดูรีวิวทำการบ้านอะไรต่างๆแล้วก็บวกกับในเรื่องของราคาด้วยนั่นเองค่ะในเรื่องของการตัดสินใจที่เราใช้เหตุผลต่างๆในการตัดสินใจที่เราจะได้น้ำหอมดีๆมาหนึ่งขวดนั่นเองค่ะเดี๋ยวปูจะมาเล่านะคะในเรื่องของโน้ตน้ำหอมชื่อน้ำหอมแล้วก็ชื่อแบรนด์นะคะว่าเขาชื่อแบรนด์อะไรแล้วก็น้ำหอมเนี่ยหอมประมาณไหนอะไรไงน่ากินอะไรประมาณไหนค่ะ น้ำหอม niche แบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ มีชื่อว่า Chabaud Maison de Parfums นั่นเองค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นอะไรที่ปรุงกลิ่นมาแต่ละกลิ่นของเขาเนี่ยนะคะ คือมีความเป็นกูมองมากๆ แล้วก็เป็นแบบอะไรที่แบบว่าถูกใจสาวกกูมองมากๆ เพราะว่าพอสเปรย์แรกออกมาเนี่ยนะคะ ตอนที่ได้มาเนี่ยสเปรย์แรกปูก็ว้าวเลยค่ะ เพราะว่าปูรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นในจินตนาการมาก่อนหน้านี้ที่ปูจะได้ลอง test เป็นครั้งแรก ก็คือมันจะมีความเป็นหอมขนมแบบขนมทีรามิสุ เพราะว่ากลิ่นเนี้ยเขามีชื่อกลิ่นว่า Mon Tiramisu Mon ก็คือแปลว่าฉันเป็นของฉันนั่นเองค่ะ ก็คือ my tiramisu นะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็คือเขาก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากขนมทีรามิสุนั่นเองค่ะ ผู้ปรุงกลิ่นนะคะ ก็คือแบบเขาก็ได้มาเป็นแบบมาปรุงกลิ่นเป็นขนมแบบขนมจริงๆเลยค่ะ เป็นขนมทีรามิสุจริงๆเลย แล้วก็มีความหอมฉ่ำมากๆ แล้วก็ทำให้ปูเนี่ยพอสเปรย์แรกนะคะ มันว้าวเลยค่ะ เพราะว่ามันตรงกับที่จินตนาการไว้ว่ากลิ่นมันจะต้องออกมาเป็นแบบแนวๆนี้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ Mon Tiramisu ของบ้าน Chabaud เนี่ยนะคะ ก็ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีความหอมฉ่ำนะคะ ขนาดปูฉีดไปนะคะ สเปรย์ฉ่ำมาก เพื่อนอะยังยังทักเลยค่ะว่ามีความรู้สึกว่ามันหอมหอมออกแนวแบบว่าโกโก้ออกแนวช็อกโกแลตวานิลาอะไรประมาณนี้คือเขาสัมผัสได้ถึงความหอมฉ่ำอร่อยกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวปูจะไปลงในโน้ตนะคะว่าในโน้ตของเขามีอะไรบ้าง เพราะว่าแค่เอ่ยมาแต่ละโน้ตเนี่ยก็มีความอร่อยลิ้นแล้วก็มีความอยากจะลองชิมกันเลยค่ะ มาลงในโน้ตของน้ำหอมกันค่ะ แค่เอ่ยชื่อของแต่ละโน้ตขึ้นมาเนี่ยก็มีความหอมฉ่ำอยากจะกินกันแล้วค่ะ ก็คือแบบแค่เอ่ยมาแต่ละชื่อของแต่ละโน้ตเนี่ยนะคะ ก็มีความแบบมันอร่อยลิ้นมันชวนกินมากๆเลย แล้วก็มีความหอมหวานอร่อยมากๆเลย ในส่วน top note เนี่ยนะคะ ก็คือวิปครีมแล้วก็ coffee หรือว่ากาแฟ middle note เนี่ยก็คือวานิลาบิสกิตแล้วก็ coconut milk ค่ะ แล้วก็ในส่วน base note เนี่ยก็คือช็อกโกแลต sandalwood แล้วก็มัสเรียกได้ว่าแต่ละโน้ตที่มารวมกันเนี่ยนะคะ ก็มีความเป็นกูมองที่แท้ true เลยค่ะ มีความหอมอร่อยลงตัวมากๆ แล้วก็มีความแบบคือแบบมันอร่อยนึกถึงขนมทีรามิสุกันไว้ค่ะว่ามันจะมีความอร่อยนุ่มๆแบบหวานแบบถูกอกถูกใจมากๆ แล้วก็กลิ่นเนี้ย Mon Tiramisu เนี่ยนะคะ ก็มีความแบบว่าให้ความเป็นกูมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มาค่ะ มาลงในรายละเอียดของความอร่อยของความหอมของกลิ่น Mon Tiramisu กันค่ะ เพราะว่าให้ทุกคนจินตนาการไปด้วยกันนะคะว่าเหมือนเราได้กินขนมแบบ ขนมทีรามิสุเหมือนเราแบบตัดขนมทีรามิสุแล้วเราก็เอาช้อนตักเข้าปากแล้วก็มันจะมีความสัมผัสได้ถึงความเป็นช็อกโกแลตนมนมครีมครีมแล้วก็มีความเป็นวิปครีมเบาๆนะคะแล้วก็มีความหอมเป็นแบบว่าวานิลาปนๆคือมันเป็นขนมทีรามิสุแบบอย่างนั้นเลยค่ะคือมันอร่อยมากๆเลยแล้วก็เป็นความที่แบบว่าความหวานที่แบบว่าไม่หวานจนเกินไปเป็นความหวานที่ลงตัวแล้วก็สัมผัสได้ถึงความเป็นวานิลาช็อกโกแลตวิปครีมนะคะแล้วก็มีความเป็นนมนมครีมครีมอะไรประมาณนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นความถูกใจแบบว่า สาวกกูมองอย่างปูเลยเพราะว่ากลิ่น Mon Tiramisu เนี่ยมันตอบโจทย์ในทุกอย่างทุกความหอมทุกความอร่อยกันเลยค่ะ และไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ปูก็ยังได้กลิ่น test ที่ปูอยากจะได้เป็นแบบตัวจริงอยู่ด้วยนะคะ ก็คือตอนที่ซื้อเนี่ยคือมีความลังเลมากว่าจะเอากลิ่นที่มีชื่อว่า Mon Tiramisu หรือว่าจะเป็นเจ้าสองกลิ่นนี้ดี แต่สุดท้ายขอมาเป็นเจ้า Mon Tiramisu ก่อนเป็นอันดับแรกก่อนดีกว่า แล้วปูก็ได้ติ๊กเลือกนะคะในในเว็บไซต์ออนไลน์ของทางร้านเนี่ยว่าอยากจะได้ลองกลิ่นไหน ก็เลยเลือกตัวที่เป็น Lait de Chocolat แล้วก็ Lait de Biscuit ก็คือ lait เนี่ยในภาษาฝรั่งเศสก็คือแปลว่านมนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบมีความเป็นแบบนมช็อกโกแลตแบบว่าสัมผัสได้แบบ เน้นๆเลยว่าเป็นขนมเป็นนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Lait Lait de Biscuit ก็คือเป็นแบบขนมบิสกิตนั่นเองค่ะ ซึ่ง สองอันนี้นะคะที่เป็นตัว test เนี่ยพอปู test ไปนะคะในคราวแรกครั้งแรกเนี่ยก็มีความว้าวด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขาเป็นความที่เป็นกูมองที่แบบว่าที่แท้ true มากๆเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบถูกอกถูกใจสาวกกูมองอย่างปูเลยเพราะปูรู้สึกว่าบ้าน Chabaud เนี่ยนะคะเขาปรุงน้ำหอมมาได้อย่างพิถีพิถัน แล้วก็เขาใช้แบบว่าการที่แบบใช้แต่ละตัวที่มารวมกันในโน้ตเนี่ยนะคะ ได้ลงตัวได้ดีมากๆ คือได้ความหอมที่เป็นกูมองที่แท้ true เลย แล้วก็ให้เต็มสิบไม่หักให้เป็นความกูมองที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าปูเนี่ยชื่นชอบมากๆ คือแบบทั้งตัวที่เป็นตัว Mon Tiramisu เอยแล้วก็ตัวที่เป็นตัว test ที่ได้มาทั้งสองกลิ่นเนี่ยคือแบบถูกอกถูกใจสาวกกูมองอย่างปูเลย แล้วก็ในราคาที่เข้าถึงได้ด้วยสำหรับ niche brand สัญชาติฝรั่งเศส แล้วก็คือแล้วก็มีความแบบว่าหอมฉ่ำที่ผิวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดแบบสเปรย์ที่ผิวไปเนี่ยก็คือแบบติดผิวไปตลอดวันเลย แล้วก็ถ้าฉีดเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ ก็คือแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยกันไปเลยทีเดียว คือแบบว่าติดผิวได้ดีมากๆ เพราะว่าปูฉีดตอนเข้านอนด้วย แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็ยังได้กลิ่นอยู่ทั้งที่ตัวเองนะคะ ที่ผิวตัวเองแล้วก็ที่เสื้อด้วยก็คือแบบติดผิวดีมากๆเลย แล้วก็หัวสเปรย์ของเขาเนี่ยนะคะ คือมีความฟุ้งกระจายตัวดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ความหอมที่เราสเปรย์ลงบนตัวเราหรือว่าเสื้อผ้าเราเนี่ยก็ฟุ้งกระจายตัวได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวปูจะมาสเปรย์ให้ดูนะคะว่าเขาฟุ้งประมาณไหน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หอมฉ่ำมากนะตอนนี้นะคะ คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าดีงามมากๆเลยสำหรับ แบรนด์น้ำหอม niche brand สัญชาติฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Chabaud Maison de Parfums ค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าถูกอกถูกใจสาวกกูมองอย่างปูมากๆเลย เพราะว่าเขาปรุงมาแบบว่าดีมากๆเลยค่ะสำหรับกลิ่นของน้ำหอมของแต่ละตัวที่เขาบอกว่าเป็นโทนกูมองเนี่ยคือเป็นกูมองจริงๆ เป็นกูมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือณตอนนี้นะคะยังไม่เข้าที่เมืองไทยค่ะ ก็คาดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็น่าจะเข้า เพราะปูอยากให้แบรนด์เนี้ยเข้ามากๆ เพราะว่าเขามีความหอมที่แบบดีงามมากๆ แล้วก็พิถีพิถันในการปรุงมาได้เป็นแบบกูมองที่ดีมากๆ ซึ่งตอบโจทย์สาวกกูมองอย่างปู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ